สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาดูการแข่งขันของร้าน Trick Room นะครับ วันนี้เป็นใครเจอกับใครครับ คุณชเวดากอง
เป็นคุณนิวและคุณซีเก้งนะครับ
โอเค
จะเป็น deck โบราณเล็กพบกับซาซันด้า EX นะครับ
นะครับ ตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะครับผม ทางฝ่ายคุณซีเก้งนะครับ เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ใช้โบฟินมิตรภาพครับ search หาเลย
น่าจะหาเป็น ป๊อปโปหรือเปล่าเพราะว่า deck นี้เนี่ยใช้เป็นพิเจต EX ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เช็ค deck ก่อนเอามาเป็นตัวแรกครับเป็นโมโนสึครับ
ครับ ตัวที่สองนะครับ ผมตัวแรก
ตัวที่2เป็นป๊อปโปจริงๆนะครับ
ใช่ครับ อย่างที่คุณชเวดากองบอกไว้นะครับผม
ก็ ไม่รู้ว่าจะใช้ใบอะไรต่อไปเขาน่าจะ
สับเด็กแล้ว
search อีกนะ ไม่น่าจะใช้แค่นี้นะครับ
ให้ตัดแล้วนะครับ น่าจะยังไง
ถือ Hyper Ball
Hyper Ball ครับ ยังไม่ใช้ครับ
ถือ Hyper Ball แล้วกำลังคิดครับจะติดจี้เลยหรือเปล่าแต่จี้นี้นี่
ยึกยักครับผม
จี้ใบนี้นี่คือสำคัญมากนะครับ
ใช่เป็นเอสเปคด้วยนะครับผม ได้พลังงาน ทุกสีนะครับ แทนพลังงานทุกสีได้2จี้เลย
ครับต้องติดให้กับโปเกมอนร่าง2เท่านั้นด้วยนะครับ
ใช้จริงๆครับ Hyper Ball นะครับ search หาอะไรมาเอ่ย น่าจะเป็นโลตอมหรือเปล่า โลตอมวี
มีเด็กด้วยนะเมื่อกี้
ใช่จริงด้วย
เสือเป็นโลตอมวีครับเมื่อกี้ก็ทิ้งจี้เหล็กกับผ้าคาดหัวนะ
ครับ นะครับ
ผ้าคาดหัวสู้ตาย
ใช่ ซึ่งโลตอมวีนะครับ มันมี ability ชาร์จทันใจนะครับ จั่ว3แล้วจบ turn เลย
ตัด deck ลงไปครับจังหวะนี้ ติดจี้มืดให้ตัวหลังก่อนครับแล้วก็
ยังไงใช้ไม่ใช้ใช้ใช้จนได้ครับตัว3ครับ เข้าตาคุณนิวครับผมอ้าว
ดีครับ ส่วนตัวยืนอยู่บนตำแหน่งต่อสู้นี่เป็นเกษากระพือด้วย ใช้ภาชนะครับทิ้ง Energy มืด และเสิร์ชจี้ในเด็ก2ใบนะครับภาชนะ เดี๋ยวต้องทิ้งการ์ด1ใบก่อนนะ
ตอนนี้ครับเกษากระพือครับมีความสามารถครับผมสามารถปิด ability ของโปเกมอนที่อยู่บนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ
แต่ว่า <laughs> ไม่มีนะครับ
ใช่
<laughs> ใช้โป
Hyper Ball ทิ้ง2
ใช้
จี้ด้วย
Hyper Ball
เอ๊ะยังไง
คีนิงโกะนะครับ แต่ต้องมาดูก่อนว่าบนมือนี้ จะเป็นยังไง
จะยอมทิ้งไหมด้วยอีคีรีเทคครับ
จะโอ้โหมีสมุดเพื่อนใช้เปก่อนครับ
เอาไปเปก่อนครับ
ติด energy ขึ้นมาแล้วก็ติดให้กับใจคำรน
ใช่ครับเพราะไม่งั้นเขาใช้อีคีรีเทคแล้วก็จะเสียจี้ไปนั้นไปทิ้งไปแล้ว
สมุดเพื่อนนี้ใส่ใบเดียวในเด็กนะ
ครับ
แล้วทิ้งไปแล้ว โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องทำนะครับ
เพราะว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไป
เอ๊ะ นี่ครับเสาโปเกสต็อปกับโอบอสโอลิม
โอลิมไปแล้ว
โอ้โหภาชนะได้ใบเดียวนะครับ โอ้โห
ที่เห็นเขารีมูฟการ์ดออกไปข้างนอกนะครับเป็นแยกการ์ดที่เป็นการ์ดโบราณนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าคราวนี้เราก็จะไม่รู้ว่าเขาตีเท่าไหร่นะครับ
ใช่ เพราะมันนอกจอ
ใช้เนตบอลครับ เป็นจันคำลน้
โอ ตั้งแล้ว
แล้ว turn นี้ยังไม่ได้ใช้ support ด้วยนะครับ
แต่โอลิมไปแล้วหนึ่งใบ
ไม่รู้ว่าติดไพ่ด้วยหรือเปล่า
เฮฟวี่บอลที่ซุยครับผมดูก่อนอะไรอยู่ไพ่ ครับเขย่าโต๊ะด้วยครับผมตอนนี้ <laughs> กล้องสั่น
โอ้โหเจอครับ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เจอจันคำลนนะครับ แหม
ตัดแล้วครับ เป็นไพ่นะครับ ให้คุณซีเก้งนะครับ วางคืนโอ้ยลงช้างมาครับผมเตรียมตัวจะโม่ครับ คุณเชเวไดกองคิดว่าไงครับที่เคยเล่นกับน้องนิวมาแล้ว
ปกตินี่เขาจะเล่นช้างอย่างเดียวนะครับมาโม่แต่ว่า รอบนี้น่าจะ ไม่สู้นะครับเอาตัว ตีให้มันตายเลยดีกว่านะครับ
แต่เดี๋ยวนะคุณซีเก้งเขาก็โม่ได้เหมือนกันนะเขามีซาซันด้า
นั่นน่ะสิ
มันจะแข่งกันโม่เปล่า คอยดูกันครับว่าจะมาในลักษณะไหน
แต่ว่าตอนนี้ต้องติด Energy ให้ได้ก่อนครับเพื่อขึ้นไปตีเจ้าโมโนสึนะครับ ถ้าได้โอลิมมาคือติดได้ทั้งสองตัว
แถมได้จั่ว3ด้วย
แต่บนมือนี่คือ <laughs> มีแต่ Energy นะครับ
ตาน้องซีเก้งแล้วนะครับจะใช้ดีไม่ใช้ดีครับนีโอแลนด์ คิดอยู่ ยังไงดี
บนมือมีแค่มันจะมือ
นีโอแลนด์จริงๆด้วย search ครับ
เขาน่าจะ search เป็นเปเปอร์นะครับโอ้ มาจริงครับ
เข้าสู่เลยครับเป็นอะไรครับคุณชเวดากอง
น่าจะต้องเป็นลูกอมแล้วครับจังหวะนี้
มาแล้ว
อีกใบต้องเป็นหินเขียวอย่างแน่นอน
ถูกต้องไหม
แต่ต้องดูก่อน
ผมเล่นอย่างนี้นะ
ว่ามีหรือเปล่า มันเป็นแบบเขาเรียกว่าแพทเทิร์น
เอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไงเดี๋ยวนะหินเขียวอยู่ไหน ยังไงสิ
น่าจะมีอึ้งกันบ้างนะครับ โอ้โหติดไพ่ครับ
เสิร์ช3รอบ <laughs> ไม่เจอครับ
ไอเทมติด
ขอดูมือก่อนเช็คมือ
ยังไงก็ต้องเอาอยู่ดีนะครับเพราะว่า อาจจะต้องมีการ
เป็นเคาน์เตอร์เกณฑ์นะครับดึงออกมาก่อนเอามาก่อนให้ deck เหลือน้อยลงครับเป็นการรีด deck
ได้แล้วครับ จะโตใน turn นี้เลยหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆโตได้นะครับ
ใช่
เพราะว่ามี Neo Upper Energy อยู่บนมือด้วย
ใช่ คือปุ๊บโตปุ๊บติดปุ๊บตีโม่เลย
แต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่า
เช็คก่อน หินเขียวติดไหม
มีอะไรติดครับโอ้เป็น
โอ้โหเป็น ซามาโยรุครับผม
โอเคครับ
มีการเล่นผีระเบิดอยู่ด้วยนะครับผม
ว่า ใส่ติดไว้ ก็ไม่เสียหายนะครับว่าช่วยได้
ใช่ช่วยได้เยอะเลย
ใช้ โอ้
โอ้โหได้โบฟินครับแต่ไม่เอาขึ้นมือครับผมน่าจะมีการ
เออ
misplay เกิดขึ้นนะครับวัฒนาการแล้วครับ
โอ้โห
เอาละทีนี้แน่นอนครับ200โม่3ใบ เอา
อ้าวโอ้โหใบนี้เลยครับทำให้เด็กโบราณเจ็บที่สุด
ใช่ครับสำนักงานใหญ่โปเกมอนเอ้ย
โปเกมอนลีกครับโอ้โห ตีเลยครับ200โม่
ทำ ใช่ครับทำให้โปเกมอนพื้นฐานนะครับใช้ Energy เพิ่มไปอีก1ใบนะครับ
โอ้โห
ยากเลยเป็นพื้นฐานทั้ง deck ครับ
ก็ถือว่าดีอยู่นะครับโม่โดน Counter Catcher เพราะว่าโบราณเล็กนี่ ไม่ค่อยใช้บอสนะครับ
ตอนนี้ไพ่ตามด้วย ใช่คุณนิวไพ่ตามด้วยครับผม
แต่ว่าเขาต้องติด
คิดหนักแล้วครับ
Energy ถึง3ใบเพื่อที่จะได้ตีนะครับ
ครับนี่ทางคุณซีเก้งบอกครับนี่ครับ stadium ครับสำนักงานใหญ่ครับ
โอ้ มาอีกตัวครับเน็ตบอลเอาใจคำลนออกมาจากในเด็ก
ครับเอาไม้มากที่สุดครับ ยังไงก็ได้เตรียมทิ้ง
เอ๊ะ
เอ๊ยยังไง
อุ้ยผ่านเลยครับ
ผ่านเลยเพราะตีไม่ได้ครับผม
โอ้โหแล้วติดจี้ตัวหน้าทำไมครับไม่เข้าใจเหมือนกัน
อย่างนี้ก็คือมอบเลยนะครับผมตัวหน้า
ใช้ ลูกบอลเทเลสตัลครับหาตัวเทเลสตัลขึ้นมือครับ โอ้โหเป็นซาซันด้าเอ็กครับโอ้โห
ผมหาได้
เป็นอาร์ต SAR ซะด้วยนะครับคนนี้
เล่นหรูดูแพง
ไม่ธรรมดาจริงๆครับแต่ว่าเหมือนโยนัวนี่จะเป็นใบธรรมดา
<laughs> แต่สมาโยรุเป็นตัว AR เป็นแบบลูกผสมแล้วครับข้อความระหว่างความหรูหรากับความยากจนนะครับ
<laughs> โอเคครับเอาขึ้นมือไปแล้วนะซาซันด้า
จังหวะนี้เขาไม่โตพีเจียเลยนะ
EX เหมือนจะไม่ต้องโตแล้วก็ได้มั้งครับ
หรือว่าหาไม่เจอ
ตอนนี้ <laughs>
ยังไง
โอ้ติดหินเขียวครับ
ติดแล้วครับเจอหินเหมือนเขาจะได้จากไพ่นะ
อ้าวโอ้เมื่อกี้ได้จากไพ่ครับ หินเขียว แม่โชคดีจริงๆนะครับ
เอาละแต้มต่อใช้ไหมนันจาโมไหมยึกยักยึกยัก ทางฝั่งตรงข้ามมี2ใบครับเลยชะงักไว้ก่อนตีครับผม โม่ครับถ้าเป็นโอลิมอีกนี่มีเรื่องนะครับมีเรื่องนะฮะ
มีเรื่องแน่นอนครับ มารอดูกันดีกว่าครับ โอ้โหหนึ่ง
โอ้ ยถึงก็อึ้งกันบอกว่าแน่เนี่ย
มาอีกหนึ่งใบแล้วนะครับโอลิม
เตือนแล้วครับคุณนิวเตือนแล้วครับผมปุ๊บ
โอ้โห
โอ้โห
นักเดินทางก็ไปรองเท้าก็ไปครับ คุณนิวถึงก็ใส่หัวเลยครับแบบโอลิมไปแล้ว2ใบนะครับ
เครียดแถมยังมีสำนักงานใหญ่โปเกมอนลีกด้วยนะครับ
โอ้ ใช่ครับ
ยากเลย
เราเอาจันคำลนขึ้นไปแล้วผ่านเลย
ต้องมอบครับต้องมอบ ทีนี้เขาไม่ติดตัวหน้าแล้วนะจี้เขาติดตัวหลัง
ใช่ครับ
เขารู้เลยตัวหน้ามอบแน่นอน
ใช่แล้วครับ คุณซีเก้งจะทำยังไงครับ
ยังพยายามถือการ์ดนันจโมอยู่ครับพยายามนันจะยังไง
โอ้โห เมื่อกี้คุณนิวก็ชี้ไปที่ <laughs> บอกว่าใบนี้ใบเดียวเลยนะครับที่ทำให้เขาตีไม่ได้ครับ
ใช่ ใช่ครับ
ยังไงต่อ
บอกเลยครับตีมาเลยตีมาเลยไอ้วีสตาร์
ใช้พลังวีสตาร์ครับโอ้ แต่ไม่มีป้ายบีสตาร์นะครับ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร โอ้ย มี P7EX อยู่นะครับแต่ในมือมีลูกอมไหม จะใช้ไม่ใช้
ยังไงต่อ
นั่นครับโยนัวก็เป็นอาร์ตธรรมดาจริงครับเป็น RR
โอ้ เรานี่ถุ่มถุยไม่หยุดนะครับจังหวะนี้ <laughs> เมื่อกี้เอาใบอะไรขึ้นมาก็ไม่เห็นนะครับ
ดูไม่ทันเลยไม่เห็น
ใช่ครับ อ๋อเป็น
โอ้ GH ครับ
GH โอ้โหจะไปติดให้
วิวัฒนาการผิดตัวด้วย
<laughs> ก็
โอ้โหแล้วก็ใส่คำตะเกนครับผม
นิดนึงครับนิดนึง ใช้เฮฟวี่บอลอีกครั้งหนึ่งครับ
บนมือก็มีซาตาด้าอีกแล้วไง
โอ
โอ้
้
แสดงว่าลูกอมไปแล้ว
แสดงว่าไม่กลัวโดนนันจโมนะครับ
เช็คเปิดดูครับผม
เอาตีนะครับ
ตีเลยครับผมนิวเอาไงครับน้องนิว
ถ้ามันมาอีกใบหนึ่ง
บอกแล้วนะครับ
ผมบอกเลยรองเท้าหนึ่ง
รองเท้าหนึ่ง โอ้ยกลองครับผมเอสเปกช่วยจัวเอ้าโอลิม
โอ้โหเอสเปซ ใบเดียวโอ้โห โอ้โห โอลิมใบที่3นะครับ
งานเข้าครับถึงกับร้องจ้า
โอ้
จะขอยอมแพ้
โหถึงกับยืนขึ้นเลยเมื่อกี้ครับ
ครับผม
โอ้ฟันเหยินออกมาเลยเมื่อกี้
ฟันทิ่มเลยครับฟันทิ่ม
นะ
แต่บอกกล้องด้วยเหมือนรู้ว่าเราจะว่าเขา
นี่ชี้ <laughs> โอ้โหรองเท้า
ครับ
อ่ะ
สับดีๆ
ต้องมาแล้ว โอ้ยังไงโอ้โหเป็นภาชนะครับก็ติดจี้ไปก่อน
ติดจี้ครับผม
โอ้จะได้ตีวันไหนครับ ใช้ภาชนะครับ
ยากแล้วครับเทิร์นนี้เขาต้องติดให้ได้อีก2จี้ครับที่ตัวหน้าถึงจะตีได้
โอ้ แล้วโอลิมเหลือใบเดียวในเด็ก
ใช่
ไม่รู้จะต้องทำยังไงครับชีวิต
ใช่ เคยโม่เขาเยอะตอนนี้โดนเขาโม่ครับน้องนิว
โอ้โห
เอาละครับ
ไม่มีในไพ่แน่นอนครับ
บอกคำเดียวเลยครับสำนักงานใหญ่โปเกมอนลีกนี่เจ็บหนักผ่านเลย
ผ่าน โอ้โห
ชิวๆครับคุณซีเก้งติดจี้ครับ
ถ้าตีอีกแล้วโดนโอลิมอีกนี่คือเลิกเล่นได้เลยนะครับโบราณ
ใช่วัฒนาการละ
ตีเลยครับหรือเปล่าตียิงครับ
ดีจริงๆมา
เอา โม่มาครับ
ดูกันครับมาดู
มาครับลุ้นกันหน่อย
มา
ใบแรก
ไปแรก
โอเคเกีย
โอ้ โห
โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้เลิกเล่นเลยรวบโอ้จับมือเลยครับยอมเลยโอ้โห
หมดครับหมดเด็ก รวบเด็กจับมือ